ความน่ารักของเขาอะทุกคน เขาน่ารักจริงๆ แล้ววันเกิดของเอ่อช้างด้วยนะน้องช้างเอ็นดู ความน่ารักของเขาที่เขาสั่งช่อมาแจก คือน่ารักมากทั้งวงนะทุกคนทั้งวง แล้วมีแจกให้พี่ เอฟ ซี ด้วย น่ารักอะ คนอะไรก็ไม่รู้ เขาน่ารักจริงๆนะทุกคน จริงๆเขาไม่ให้ก็ได้ไงนึกออกปะเขาไม่ให้ก็ได้ แต่น้องก็ให้อ่ะ คือแบบให้ทั้งวงด้วย แล้วก็ให้คอนวอย ให้ทุกคนอ่ะ ให้ทุกคนที่อยู่ในนั้น ให้ทุกคน ที่อยู่ในบริษัทน้อง เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ให้ทุกคนทีมงานของน้องทุกๆคน พวงละพันเลยนะทุกคน แล้วคิดดูกี่คนล่ะ ในวงของน้อง แค่นักดนตรีไม่รวมคอนวอยอีกนะ รวมคนขับรถนู่นนี่นั่นอีก อุ้ยน่ารักอ่ะ เธอทำไมเป็นคนน่ารักขนาดนี้ ไปไปโอริโอ น่ารักจริงๆเนาะ บุ๋มบุ๋มชอบน้องแบบนี้ด้วยที่แบบ เป็นคนเผื่อแผ่ ผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับ น่ารักจริงๆ
ใครที่เกิดในวันนี้ ยกมือขึ้นครับ ยกมือใครเกิดขึ้น ใครเกิดขึ้น ใครเกิดในวันนี้ ยกมือขึ้นครับ ก่อนที่มันจะเลยเที่ยงคืนไปมากกว่านี้ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องช้างมือกีตาร์ On the Run นะครับอ๋อน้องช้าง
น้องช้างครับช้างช้าง
น้องช้างนะครับ
น้องช้างครับ โอ้โห วันเกิดในวันนี้นะครับผมก็ขอให้น้องช้างมีความสุขมากๆ เดินตามความฝันแล้วก็ พี่แล้วพี่ๆในวงเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยรักแล้วก็ support น้องช้างในทุกๆการเดินทางเลยนะครับผม Happy Birthday to น้อง ช้าง เป่าเลยลูกเป่าเป่าเป่า
Happy birthday to you.
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญวง On the Last แล้วก็ พี่ๆทีมงานทุกคนมาเรียงแถวหน้ากระดานครับ ร่วมร้องเออไม่ได้ร่วมร้องเพลงครับ ร่วมถ่ายภาพกันครับ
รับรับมอบเดี๋ยว
รับมอบรับมอบ
อ๋อรับมอบมารับมอบรับมอบ ไปย่างไปย่างไป
เอาถือช่วยกันไหม อันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ วันนี้เตรียมตัวมาแล้วตั้งแต่บ้านว่าจะ ว่าจะมามอบให้ พี่ๆน้องๆวง On The Last ตั้งแต่เขาเล่นคอนเสิร์ตไป แต่เนื่องด้วยเขามาไม่ทันครับ เราก็เลยไม่ได้มอบให้เลยอ่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในทุกๆงานของวง On The Last เสียงปรบมือดังๆให้ On The Last หน่อย เก่งมากๆเลยครับ เก่งมากๆ เก่งมากๆอ่ะหัวหน้าวงก่อนเลยคนแรก เอาไปกินเบียร์เด้อ
กินน้ำกันนั่นแหละ
ว้าย พวกนั้นน่ะเดี๋ยว
กินกินน้ำกันตัว
เอาเอาเอา แม่ห่างมาเล่นแล้วจ้า เอาเบิร์ดเหรอเตี่ย มันก็ได้หลายแท้ดูเนี่ย
ไปมอบไปไปรับมอบเดี๋ยวถือให้
เอ้า
เอามาเอาแม่
เอาโอเค อันนี้มอบให้วงแล้วกันครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะ แล้วก็ให้มอบให้ตัวเองด้วย มาถ่ายรูปถ่ายภาพพร้อมกันครับ มา ใครทำแก้วน้ำตกอีกเนี่ย